สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการปรับตั้งเครื่องรัดสายพลาสติกรุ่น V2 สำหรับเครื่องที่มีปัญหาไม่ตัดสายและเชื่อมสายรัดไม่ติดนั้น ซึ่งเกิดจากประเภทของสายรัดหนาบางไม่เท่ากัน จึงต้องทำการปรับตั้งใบมีดตามความหนาดังนี้ครับ การปรับตั้งอันนี้ในกรณีที่สายรัดเชื่อมติดกันไม่ได้ หรือตัดไม่ขาด ก่อนอื่นต้องถอดแบตเตอรี่ออกจากตัวเครื่องเพื่อความปลอดภัย จากนั้นไขน็อตออกทั้ง3ตัวตามตำแหน่ง และถอดฝาครอบออก กดที่ตัดสายรัดลง จากนั้นใช้ไขควงปากแบนและประแจเบอร์ 10 เพื่อปรับตั้งใบมีด ให้ใช้ประแจปากแบนล็อกน็อตไว้ไม่ให้หมุนตาม จากนั้นใช้ประแจเบอร์ 10 ไขน็อตตามเข็มนาฬิกา หมุนไปประมาณ2รอบ และทดสอบดูว่าสายรัดเชื่อมติดกันดีและตัดขาดหรือเปล่า ถ้ายังไม่ติดกันดี ให้ใช้ประแจเบอร์ 10 หมุนเพิ่มเข้าไปทีละรอบและทดสอบ ส่วนในกรณีที่กดตัวตัดไม่ลง หรือกดลงยาก ให้ปรับตั้งดังนี้ ให้ใช้ประแจปากแบนล็อกน็อตไว้ไม่ให้หมุนตามเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นใช้ประแจเบอร์ 10 ไขน็อตทวนเข็มนาฬิกาทีละรอบ แล้วลองใส่สายรัดเข้าไป แล้วลองกดตัวตัดดูว่าโอเคหรือยัง อันนี้โอเคแล้วนะครับ เมื่อปรับเสร็จแล้วให้นำฝาครอบใส่ตำแหน่งเดิม ไขน็อตกลับที่เดิมทั้ง3ตัว ใส่แบตเตอรี่กลับไปที่เครื่อง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ